มีเท่าไหร่เต็มเต็มที่ครับมาดูต่อครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านที่ชื่นชอบมวยครับเข้าสู่รายการ Recap and Reaction มวยไทยครับทางช่อง YouTube และ TikTok Beam Report Channel ครับ ให้เสียงบรรยายไทยแจมอีสานนะครับโดยผมแอดมินบีมครับวันนี้พาทุกท่านไปชมศึกมวยไทยเจ็ดสี่ครับย้อนกลับไปวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอ้โห ลุยกันแล้ว ตัดเริ่มมาที่ยกที่สองครับกางเกงแดงเสมาเพชรสชาวริตครับในตอนนั้นปัจจุบันเป็นเสมาเพชรแฟร์เทคนะครับ กางเกงน้ำเงินก็ ทางด้านของแปดแสนเล็กครับราชานนท์ในตอนนั้นครับปัจจุบันก็ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับกางเกงน้ำเงินครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต่อยกันได้สนุกดุเดือดครับนำมา recap reaction ให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเซไปแล้วจังหวะนี้ตามไปซ้ำครับ โอ้โห ดุมากๆครับทางด้านของ เสมาเพชรนะครับ วันนั้นต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับเสมาเพชรแล้วก็แปดแสนเล็กวันนั้นได้สองปอนด์ครับต่อยที่หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับเป็น อีสานเจอเหนือครับ แปดแสนเล็กก็อุบลราชธานีนะครับน้ำกางเกงน้ำเงินนะฮะแล้วก็กางเกงแดงครับ เป็นมวยเหนือจากเชียงรายครับเสมาเพชรครับ ต้องมาดูมาลุ้นนะฮะว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมคู่นี้เนี่ยต่อยกันได้ดุเดือดขนาดไหนที่หลายๆคนกล่าวขานแล้วก็อยากชมครับนำเอา กรรมการไม่นับครับยังให้โอกาสครับสักครู่นี้ เสมาเพชรฉายาซ้ายฟ้าผ่าครับนี่ครับอัปปะกัดซ้ายไป เจาะยางไปอีกทีหนึ่งครับ เอารอดไม่รอดครับโอ้โหแปดแสนเล็กนี่ก็ต้องบอกว่าดุมากๆเหมือนกันครับเดินชนเป็นรถถังเลยครับ โปรแกรมของทางด้านของเสมาเพชรคราวนี้ก็ไปชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพครับจะมีเทปบันทึกการแข่งขันให้ได้ชมกันนะครับที่จะเจอกับกุหลาบดำครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม รอติดตามกันได้ฮะวันนี้ก็เลยหยิบเอาเทปบันทึก การชกตั้งแต่สมัยอยู่ช่องเจ็ดครับเป็นดาวดีเดือดเป็นดาวช่องเจ็ดอีกรายหนึ่งเหมือนกันนะครับผมดีกรีแชมป์ปูนเสือนะครับ ทางด้านของเสมาเพชร แปดแสนเล็กก็ไม่สนเลยนะครับในตอนนั้นก็ต้องบอกว่าฮอตพอตัวอยู่เหมือนกันครับโอ้โห นี่ฮะ ดูหน้าตาก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเจ้าตับหวานครับแปดแสนเล็กราชานนท์ในตอนนั้นสับไป โอ้โหโดนจังๆนี่คือยังดื้อครับหมดยกที่สองก่อนครับ โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย มาต่อที่ ยกที่สามเลยนะฮะ จับตาดูดีๆครับยกนี้มีอะไรเกิดขึ้นมากมายฮะ แปดแสนเล็กเหมือนเดิมครับกางเกงน้ำเงินยังเดินต่อครับเตะขวามาอีกทีโดนสับแล้วจังหวะนี้ล้มไปทั้งสองคนกรรมการนับผู้ใดเอาจักสีนับผู้ใดบอลนับจักคนเลยจังหวะนี้เอางงครับล้มไปทั้งสองคนเลยไม่รู้ว่าจะนับใครนะครับแม่ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับกรรมการก็หันซ้ายก็ล้มหันขวาก็ยังเซและและอยู่นะฮะ ตัดสินใจไม่นับทั้งคู่เลยครับแม่ นี่ครับถีบซ้าย โอ้โห เราใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ โยนเข่าซ้าย กอดกอดทำอะไรได้กรรมการเข้ามาแยกออกฮะ นี่เพียงยกที่สามเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่านาทีทองจะเป็นของใครเท่านั้น
ยังเดือดขนาดนี้นะฮะตั้งรับถีบซ้ายไปครับทางด้านของเสมาเพชร นี่หมัดซ้ายจิ้มไปตรงๆครับ แต่แสนเล็กก็ไม่สนแล้วครับเดินไปสาวหมัดอย่างเดียวเลยครับ จับแขนกดไล่แขนกันกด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 กรรมการก็เข้ามากดแยกครับ โอ้ ยังไม่เฉลยนะครับว่าคู่นี้ใครจะชนะแต่หลายๆคนผมเชื่อว่าน่าจะได้ดูเกมแล้วก็น่าจะจำเกมในวันนั้นได้นะครับว่าใครเป็นผู้ชนะแต่ คู่นี้ แนะนำว่าให้ดูไปจนจบนะครับ ผลแพ้ชนะอันนี้ไม่สำคัญเท่ากับเกมการชกของมวยคู่นี้ครับ ตอนนี้ต่อยกันในมันอีหลีครับเตะซ้ายหลุดศอกกลับไปเลยเอ้าติดมุมสามัดไปเนี่ยมึง อู้ ซับศอกอีกนี่ ถือบ่ถือก็ซับไปก่อนแล้ววะ ซับซ้ายมาคือกันเนี่ยเอ้า
ใจแกนี่เวสปอยเกิน
ยังไงครับ ใครจะล่วงมีนับมีน็อกหรือเปล่าครับต้องลุ้นครับ โอ้โห ถือว่าหัวใจเกินร้อยทั้งคู่เลยครับ สมัยตอนนั้นก็ แฟนมวยช่องเจ็ดก็เต็มสนามนะครับโอ้ย มีเลือดอาบออกมาแล้วครับเสมาเพชร ไปโดนศอก ยังไงครับโอ้โหพี่เลี้ยงก็หัวหน้าค่ายครับ โบกให้ เดินชนอย่างเดียวเลยครับโยนเข่าซ้าย โอ้โห จบยกที่สามก่อนครับดูเหมือนจะมีเลือดไหลออกมาแล้วนะฮะทางด้านของ เสมาเพชรครับ ต่อที่ยกที่สี่เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการ recap มวยคู่ไหนนะฮะหรือว่าอยากจะชมคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถ ที่จะแนะนำนะครับผมการ recap นะครับผมหรือว่าคู่ไหนที่อยากชมก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับเมนไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ นี่ครับเตะขวาเกี่ยวล้มลงไปอีกแล้วครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ เดินทำได้ดีนะครับผมโมเมนตัมตอนนี้เริ่มมาทางกางเกงน้ำเงินโอ้โห เดินได้ดีจริงๆครับ เรียกได้ว่า ชกถูกทรงของช่องเจ็ดนะครับสไตล์ช่องเจ็ดก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับชอบมวยเดินบู๊เตะขวา ดูว่าจะหนีออกไหมครับผมทางด้านของเจ้าเสมาเพชรครับ
แสนเล็กเดินต่อครับเตะขวางาม
นี่ครับ
อ่ารวบ
กอดกอดโอ้โห เดินได้สุดเถียดจริงๆฮะ
ไม่ให้ตั้งหลักเลยครับแปดแสนเล็กดูครับดุเหลือเกินโอ้โห
ยังคงมุ่งหน้าไปสับครับมีเอ็นเล็กๆโยนขวา โอ้โหทำได้ดีมากครับยกสี่ครับ
นี่ครับ วิชัย
ยังเดินต่อครับเตะโอ้จังหวะนี้ อุ้ยเอียงเข้า มุมเลยครับคู่นี้เสมาเพชร
บนเวที
สุดๆจริงๆครับคู่นี้
สามนาทีนี่ไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดจริงๆครับแปดแสนเล็ก
ดูเสมาเพชรจะ มีลูกทีเด็ด อะไรครับสถานการณ์ตอนนี้มองว่าเป็นรองแล้วนะครับ
โอ้
แปดแสนเล็กก็เดินต่อเนื่องดีเหลือเกินครับ
มาครับ
เสมาเพชรนี่ต้อง
นี่ครับ
กอดประคองไว้ตลอดครับนี่ฮะ
ดูครับ แรงจริงๆครับ
สุดๆไปเลยแหละนะครับผม ปลายยกที่สี่แล้วนะครับ
อย่าเพิ่งจะไป
เสมาเพชรก็ตั้งรับแต่ดู
โอ้เอาครับ
จะช้าลงไปนะครับเสมาเพชรจบยกที่สี่ครับ
ผ่านไปครับ
โอ้โห
เรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์
ต่อยกที่ห้าสุดท้ายนะครับ
เมื่ออังคารที่เก้า
ดูว่า
มาครับ
จะมีนับเกิดขึ้นหรือไม่ในยกสุดท้ายนี้นะฮะ
สุดท้ายครับ
ถ้าไม่มีก็สถานการณ์ตอนนี้แปดแสนเล็กดูได้เปรียบแล้วนะครับ เดินมาตลอดครับ
ได้เห็นความหลากหลายของ
เป็นยกห้าเสมาเพชรเดินบ้างครับ นี่ครับพยายามที่จะเดินทำแต่ก็เก็บอาวุธไว้หมดแล้วนะครับทางด้านของแปดแสนเล็กครับ แหมสารภาพเหมือนจะรับสารภาพแล้วนะครับเสมาเพชร นี่ครับโอ้โหหมดสภาพแล้วลงจังหวะนี้
แรงทั่วแผ่นจริงๆ
สุดยอดเลยครับผม
ดอกต่อดอกโดนต่อโดน
มาดูต่อครับ
อย่าลืมครับวันนั้นก็เสมาเพชรครับน่าจะมีผลด้วยนะต่อให้กับแปดแสนเล็กไปสองปอนด์ครับ เสมาเพชรต่อยที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็แปดแสนเล็กต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับแหม
ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรี
ก็เป็นอีกคู่ที่สนุกครับนำมาให้ได้ชมกันครับว่าจะได้ไม่สภาพต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวในช่วงสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะมีการแจกเสื้อนะครับนักมวยแล้วก็กางเกงมวยให้กับแฟนรายการที่ติดตามช่องทาง Beam Report แล้วก็ YouTube Beam Report ด้วยนะครับผมแปดแสนเล็กราชานนท์ก็เอาชนะไปอย่างสนุกดุเดือดเลยนะครับผม วันนี้ลาไปแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ